สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับคุณครูเจนนะคะ เด็กๆได้เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับมาตรากอกา หรือมาตราแม่กอกานั่นเองนะคะสำหรับบทเรียนต่อไปนะคะ จะเป็นตัวสะกดในมาตราอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ มาตรากง หรือมาตราแม่กงนะคะ จะมีตัวสะกดแค่เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ ได้แก่งองู ซึ่งจะประสมด้วยสระทั้งเสียงสั้นและเสียงยาว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคำที่มีตัวสะกดมาตราแม่กงหรือมาตรากงนั้น จะมีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กงที่ประสมด้วยสระเสียงสั้น คุณครูเจนขอยกตัวอย่างคำมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่าลิง กุ้ง ถุง ถัง ดึง ดัง เด็กๆเห็นลูกศรที่ชี้ไปไหมคะ ชี้ไปที่งองู นั่นแหละค่ะ คือตัวสะกดแม่กงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ กับมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ ที่ผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะ คุณครูเจนยกตัวอย่างมาสามคำให้เด็กๆได้ฝึกอ่านนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ ได้แก่คำว่า ช้าง คำที่สอง เสียง คำที่สาม ยุง เด็กๆสังเกตลูกศรที่ชี้ไปที่พยัญชนะท้ายนะคะ ของแต่ละคำนะคะ จะเป็นมาตราตัวสะกดแม่กงทุกคำเลยนะคะ ได้แก่งองูนั่นเองนะคะ เรียนรู้ลักษณะของมาตราตัวสะกดแม่กงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ดูที่คำแรกเลยค่ะ คำแรกอ่านว่า ถัง ถออะงอถัง คำที่สอง อ่านว่า โอ่ง อโองอโอง ไม้เอกโอ่ง คำที่สาม อ่านว่า เตียง ตอเอียงอ เตียง และคำที่สี่อ่านว่า รังผึ้ง รออะงอ รัง ผออึงอผึงไม่โทผึ้ง อ่านว่า รังผึ้ง เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะ คำต่อมานะคะคำว่า อึ่งอ่าง ออึงออึงไม่เอกอึ่ง ออางออางไม่เอกอ่าง อ่านว่า อึ่งอ่างนะคะ คำต่อไป กุ้งแห้ง กออุงอกุงไม่โทกุ้ง หอแองอแหง ไม่โทแห้ง อ่านว่า กุ้งแห้งนะคะคำที่สาม ทุ่งนา ทออุงอทุงไม่เอกทุ่ง นออานา อ่านว่า ทุ่งนา เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน มาถึงกิจกรรมที่สำคัญของเราในวันนี้เลยนะคะ วันนี้คุณครูเจนนะคะ เลือกคำนะคะ มาให้นักเรียนนะคะ ได้สังเกตนะคะคำทั้งหมดนี้นะคะว่าคำใดบ้าง เป็นตัวสะกดหรือมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง มีกี่คำ คำว่าอะไรบ้าง เด็กๆลองเขียนลงในสมุดดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆเขียนเสร็จกันหรือยังคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีกี่คำเอ่ย วันนี้คุณครูเจนเฉลยมาให้เด็กๆได้ดูกันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกหมดทุกคำหรือเปล่า เก่งมากๆเลยนะคะ มาตราแม่กงหรือมาตรากงนี้นะคะ ไม่ยากสำหรับเด็กๆเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะไปทบทวนความรู้นะคะ แล้วกลับมาเจอกับคุณครูเจนได้ใหม่นะคะ ในชั่วโมงเรียนนะคะ วันนี้คุณครูขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ